ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เนื่องด้วยว่าท่านผู้ชมถามถึงหวนคนึงถามถึงและถามหา สายพันธุ์สีเหลืองนวลไปไหนเชียน เหลืองนวลไปไหนวะอะไรประมาณนี้นะท่านก็ถามกันอยู่นะครับเนี่ย วันนี้เราบันทึกภาพกันเนี่ยในช่วงเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับเที่ยง อากาศก็ร้อนๆหน่อยเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ท่านผู้ชมนะครับสายพันธุ์ดีสายพันธุ์นี้เนี่ย สายพันธุ์ SK1 สีเหลืองนวลๆผลสดของเขานะ สีเหลืองนวลเหลืองนวลนะครับสวยฮะสวยสบายตาสีเหลืองนวลสวยสบายตาลูกใหญ่ๆนะท่านผู้ชมนะลูกใหญ่ๆนะครับมันเหลืองนวลแล้วก็สายพันธุ์นี้ให้ลูกดกด้วย ลูกดกไม่ยอมสลัดลูกสายพันธุ์เขาเป็นอย่างนั้น ไม่สลัดลูกนะครับ เหลืองนวลใหญ่ๆเนื้อเขาหนา เนื้อเขาหนาครับ แล้วที่สำคัญคือเนี่ยเขียวๆอยู่นี่ก็หวานกรอบแล้วท่านผู้ชมฮะ ขนาดลูกเขียวๆอยู่นะหวานกรอบแล้วโอ้โห นะครับเราต้องให้เขาเลยว่าสายพันธุ์เด็ดนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับน่าสีเหลืองนวลหวานกรอบอร่อยได้ทานได้ชิมกันนี่โอ้โห นะครับโดยเฉพาะท่านที่ได้สั่งกระผมไปเนี่ยนะได้ปลูกกันแล้วในปีนี้น่าจะออกลูกบ้างแล้วนะครับหลายท่านสั่งตั้งแต่ปี 6465 นะครับ 6465 สั่งผลสดกระผมไปเนี่ย กิโลหนึ่งบ้าง2กิโล3กิโลอะไรประมาณเนี้ยไปเพาะขยายสายพันธุ์นะครับในปีนี้เนี่ย นะหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยออกลูกแล้วนะน่าจะออกลูกแล้วนะครับนะ มั่นใจไม่มีฝาดหวานสดชื่นกรอบอร่อยเลยทีเดียวนะครับนี่คือสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์เด็ดๆสายพันธุ์ดีๆของเรานะครับ SK1 นะครับท่านผู้ชมนี่ ดูภาพกันไปก็น้ำลายหกกันไป <laughs> นะสายพันธุ์ดีสายพันธุ์ดีนะผมนะสีสวยๆก็นี่แหละให้เขาเลยนะครับ SK1 นะเอาว่ากันว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่คือสายพันธุ์ SK1 ผสมเกสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วผสมแล้วนะ ให้น้ำเปียกไปหน่อย ไม่น่าจะมีปัญหานะครับนี่ฮะ นี่ SK1 ต้นนี้ออกลูกแล้วนะ คือผลตรวจ DNA ของเขาออกมาเป็นต้นตัวเมียไงนะครับ ผลตรวจ DNA ออกมา เป็นต้นตัวเมียนะครับก็เอามาลงปลูกตรงนี้เลยนะ ต้นนี้เนี่ยอายุ ไม่ถึง3 ปีนะ2 ปี2 ปี 2 ปีครึ่ง2 ปีครึ่งนับเวลากัน2 ปีครึ่งไม่ถึง3 ปีต้นนี้นะครับนะก็ปรากฏว่าให้ลูกแล้วมันปีนี้เนี่ยออก6จันนะครับ1 2 3 4 5 6ฝั่งด้านหลัง5 6นะด้านหลังนู่นนะนี่นะผู้ชมนะครับ แล้วก็ผสมเกสรเรียบร้อย ติดดีแน่ <laughs> นะก็โตขึ้นเรื่อยๆเราก็จะต้องมีการ มัดจันเขาหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะคลี่ แล้วก็บานเยอะพอคลี่แล้วบานเยอะเดี๋ยวเราจะห่อยากลำบากนะครับแต่ว่าสายพันธุ์นี้ยังไงก็ต้องมีการ เด็ดแต่งลูกนะท่านผู้ชมนะ ไม่เด็ดแต่งลูกไม่ได้หรอก นะครับเดี๋ยวอาหารเลี้ยงไม่พอนะครับยังไงก็ต้องเด็ดแต่งลูกนะ นี่ นะครับ ผสมเรียบร้อยแล้ว นั่นอย่างไรนะครับก็เอามาปลูกนี่เรียบร้อย ปีนี้ตอนแรกผมก็ว่าเอ๊ะจะออกไหมเนาะ <laughs> ปรากฏว่าออกมาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับนะ ออกจันมา6จันเลยนี่ ให้ท่านได้ชมกันผมผสมเกสรเป็นที่เรียบร้อยนะมัดจันกันไว้นะครับไม่ให้คลี่เดี๋ยวกระจายมากดูแลยากเดี๋ยวจะห่อยากเนี่ยฮะ นี่ครับนะ ได้6จันเลยนะครับ ได้มา6จันกันเลยนะฮะ นี่ขยันขยัน ออกจัน6จันกันเลยนี่ครับ นะ นี่ฮะคือสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีสายพันธุ์เนี้ยเดี๋ยวท่านจะได้รู้เดี๋ยวผมจะชิมให้ท่านดู <laughs> เดี๋ยวให้โตก่อน ประมาณเดือนกรกฎาคมนะท่านผู้ชมนะ กรกฎาคมนะอย่างไวก็ปลายปลายมิถุนายนประมาณนั้นนะครับ มาประมาณปลายมิถุนายนนี่ เห็นกันนะสวยสวยงามสวยงาม นี่ นะให้เห็นได้เห็น ส่วนท่านใดที่มีแล้วโชว์อวดกันนะ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมครับ ให้มีความสุขท่านผู้ชมครับ นะบางท่านบางคนนี่เกษียณนะฮะเกษียณงาน บางคนก็เป็นข้าราชการบ้างเป็นรัฐวิสาหกิจบ้างเอกชนบ้างนะครับเนี่ยเกษียณงานกันเสร็จปุ๊บก็ ปลูกต้นไม้ ให้มีชีวิตชีวา นะครับนะให้มีชีวิตชีวาอย่าทำหนักหนาสาหัสนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวลูกหลานเขาเป็นห่วงนะท่านก็ปลูกแบบมีชีวิตชีวาเอาไว้เดินดูเดินชมนะครับระวังหนามด้วยนะท่านผู้ชมนะระวังหนามด้วยนะครับตัดหนามตัดอะไรเรียบร้อยแล้วค่อยดูแลกันไป ระวังด้วง ตัวร้ายตัวร้ายศัตรูตัวร้ายของอินทผลัมเรานะครับเป็นอย่างนั้นนะ ระวังได้อย่างนี้ก็จบกันจบข่าวไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่นะก็รอการเจริญเติบโตต่อไปนะครับสีสวยๆเหลืองนวลหวานกรอบอร่อยเฮ้อ นะท่านผู้ชมนะให้มีความสุขคือท่านผู้ชมครับคุยกันหลายท่านหลายคนแล้วว่าต่อไปเนี่ยนะต่อให้เหลือกิโลกรัมละ50 บาทพอนะเหลือกิโล50 บาทพอ ไม่ต้องถึงขนาด300 400 500หรอก50 บาทก็พอก็อยู่ได้สบาย เนี่ยเอาเป็นว่าอย่างจันหนึ่งจันเนี่ย นะท่านผู้ชมนะ จันเนี่ย นะอย่างจันเนี่ย นะครับเดี๋ยวเวลาเขาโตไปแล้วเนี่ย แค่จันเนี่ย นะ น้ำหนักเนี่ยไม่ต่ำกว่า5 กิโล ไม่ต่ำกว่า5 กิโลอ่ะสำหรับจันเนี้ย นะครับลูกเขาเนี่ยจะได้น้ำหนักเพราะลูกเขาใหญ่นะลูกเขาใหญ่5 กิโลเนี่ยหลักกิโลละ50 บาทสมมตินะต่ำสุดเลยเนี่ยขายต่ำสุดเลย นะครับซึ่งตอนนี้เขาอย่างบาฮี ที่มีฝาดๆอยู่เนี่ยนะ <laughs> บาฮีฝาดๆอยู่เนี่ยเขายังขายกิโลละเท่าไหร่200เนี่ย150 200เนี่ยนะวะอันนี้ไม่ฝาดเลยเนี่ยในอนาคตสมมติอนาคตภายภาคหน้าราคาต่ำลงจริงๆอะนะ เหลือ50 บาทเนี่ยนะครับ ต้นหนึ่งก็ได้เงินไปแล้วเนี่ย 4-5,000 บาท นะ อันนี้คือออกปีแรกได้6จัน เดี๋ยวปีที่2นะปีที่2ต้นใหญ่ต้นโตกว่านี้เนี่ยนะครับ20 จันหนุนท่านผู้ชม20 จัน20 จันเอาเฉลี่ย จันละ5 กิโลเงี้ย100 กิโลกรัม นะ100 กิโลกรัม100 กิโล 100 กิโลกรัมกิโลละ50 บาทเฉลี่ยเลยตามสูตร50 บาทนะ 5,000 บาทเนี่ยอยู่ได้ไหมล่ะใช่ไหม พวกปุ๋ยพวกอะไรต่อมีอะไรเราไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับให้น้องให้น้ำกันไปดูแลกันไปได้ท่านผู้ชม นะให้เป็นสมบัติไปให้ ตกทอดสู่ลูกสู่หลานเรา แล้วยิ่งต้นของเขาเนี่ยนะครับเวลาสูงๆขึ้นไปเนี่ยเราตัดรอบข้างทำความสะอาดนะครับเกิดลายสวยๆด้วยเขาจะเกิดลายใบเขาที่ตัดเนี่ยเราตัดสวยๆไงให้ได้ขนาด จะสวยงามมากท่านผู้ชมนะมันมีชีวิตชีวานะครับเป็นที่พักผ่อนนะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้ความสุขท่านได้นะครับคือยุคสมัยนี้เราจะเอาแต่แสงสีแบบโอ้โหสีวิไล นะควันรถควันอะไรต่างๆเสียงจอกแจกโจแจมากมายโอ้หลายท่านหลายคนก็ โอ้ไปหาที่ที่มันแบบมีชีวิตชีวากับธรรมชาติดีกว่าอะไรประมาณนี้นะลึกแล้วลึกแล้ว เตรียมตัว ระวังเลยเนี่ยเวลาขุดมือไปโดน หนามนี่ โอ้หนามไง พูดอยู่แบบ นี่ นะท่านผู้ชม ไป เห็นไหมเล่า ต้นใหญ่มากนะท่านผู้ชมนะ ไซส์ อีกปีหนึ่งผมว่าออกลูกแล้วแหละ อีกปีหนึ่งออกลูกแล้วนะ ตัดใบ ไม่ต้องเก็บไว้ใบไว้เยอะหรอก นะครับ นี่ อ๋อระวังเอ้ยทิ่มหน้าทิ่มหน้านี่ฮะท่านผู้ชม นะครับนี่คือ SK1 นะครับท่านผู้ชม รุ่นประมาณนี้ <laughs> ผมค่อยๆทยอยขยับขึ้นมานะครับ มีจำนวนก็ไม่มากเท่าไหร่นะ ทยอยขยับขึ้นมาเอามาเรียงตรงนี้เตรียมตัว คือเหมือนเป็นการช่วงพักต้นนะท่านผู้ชมช่วงพักต้นนั่นแหละนะเอาขึ้นมาพักต้นนะครับเดี๋ยวเวลาจัดส่งให้ท่านผู้ชมไปเนี่ยอาจจะมีใบแห้งใบอะไรบ้างนะรอบนอกแต่ขอให้ยอดกลางของเขาเนี่ยยังคงสดชื่นอยู่เหมือนเดิมนะครับยังคงสดชื่นอยู่เหมือนเดิมแล้วก็พร้อมที่จะ รากเดินเจริญเติบโตกันต่อไปนี่นะครับไซส์ขนาดนี้นะท่านผู้ชมนะ SK1 นะครับ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะ ต้นไซส์ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะ อาจจะต้องตัดใบนะครับตอนที่ส่งให้ไปเนี่ยต้องตัดใบแหละเพราะว่า ขนาดลังไม่น่าจะพอตัดใบก็ไม่มีปัญหาอะไรท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวยอดกลางเขาก็ขึ้นเหมือนเดิมยอดกลางเขาอยู่อย่างนั้นนะเวลาไปถึงท่านปุ๊บเนี่ยเขาก็มีแต่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะครับแล้วก็ รากเดินดีเจริญเติบโตแล้วก็เดี๋ยวก็จะออกลูกออกผลให้เรานะครับส่วนใบเนี่ยก็จะตัดได้ความสูงเนี่ยสำหรับแต่ละต้นเนี่ยผมคิดว่า เอาวัดเป็นความยาวนะทั้งกระถางเลยล่ะไปถึงปลายยอดเนี่ยสักประมาณเมตรหนึ่งนะ3 ฟุต 3 ฟุตพอละ นะครับยาวกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มี ภาชนะโอ้ขออภัย บรรจุภัณฑ์ นะครับกล่องลังพวกนี้จะไม่มีจัดส่งให้ท่านไปนะครับ คือส่งแบบนี้ราคายังพอไปได้อยู่คือถ้าหากว่าจัดส่งแบบ ลังใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวค่าใช้จ่ายก็สูงเกินไปนะเราก็จะเป็นภาระซึ่งกันและกันนั่นเองนะท่านผู้ชมนะครับเนี่ยรากอย่างนี้คือ บางคนบางท่านก็จะถามว่าเฮ้ยเชียน ลองดูทรงต้นสิยังไงไม่เอา <laughs> ไม่เอาส่งต้นไม่ดู <laughs> เดี๋ยวพลาด ส่งตรวจ DNA เลยนะครับเสียตังค์นะส่งตรวจ DNA กันเลยเสียตังค์ยอมเสียตังค์เพื่อให้ท่านก็สบายใจผมก็สบายใจผลตรวจออกมาก็โปเชเชเดะนะครับโปเชโชเชได้เลยนะครับตรงเป๊ะ นะตัวผู้ก็ตัวผู้ตัวเมียก็ตัวเมียนะตัวผู้ก็ออกจันตัวผู้ไปตัวเมียก็ออกจันตัวเมียนะครับผสมเกสรได้ลูกทานกันไปนะครับสีเหลืองนวลใหญ่ๆ นะลูกใหญ่ๆเนื้อหนาๆหวาน นะหวานฟูนะครับหวานกรอบฟูอะนะเวลาท่านกัดไปเนี่ยกรอบฟูนะไม่แข็งกระด้างนี่สายพันธุ์นี้เอกลักษณ์ความโดดเด่นเขาเป็นอย่างนั้นนะครับ เนื้อของเขากรอบฟูแล้วก็หวานชื่นใจเลยนะเอาละท่านผู้ชมครับให้เห็นดังนี้นะท่านผู้ชมนะ มีกันไม่เยอะควรมีไว้ควรมีไว้นะเอาไปปลูกสักคนละ 2-3 ต้นก็พอ นะครับจากนั้นก็ไปขยายสายพันธุ์กันเอาเอง นะครับไปขยายสายพันธุ์กันเอาเองซะนี่นะท่านผู้ชมนะครับให้ท่านได้เห็นกันไปตามนี้เลยนะฮะนี่ สายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีนะครับ SK1 ท่านผู้ชม
ไทยเที่ยวไทย คนไทยเที่ยวไทยสุขสันต์หัวใจเรารื่นชื่นบาน